เฮ้ย มีคนโดดมาครับ คนดู นี่แก๊งปลาระเบิดนี่ว่ะไอ้พวกนี้ แก๊งปลาระเบิดว่ะคนดู โอ้โห ไอ้งามไส้ เฮ้ย อย่าค้าง เฮ้ย อย่าค้าง นี่ไง ไอ้บักฮา นี่ไง ปาระเบิดเหรอ แก๊งปาระเบิดเหรอ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับแมปทีวี 80,000 นะครับผมนะปืนที่ใช้ก็เป็นปืน SVD นะครับแล้วก็สุ่มทีมไปนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout นี่เลย ZGOLDTH รับเติมเกมมือถือ เติมผ่านเว็บแพ็กเกจโคตรถูกโคตรคุ้ม เติมเกมมือถือต้อง ZGOLDTH ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เกมนี้นะครับก็นะครับเกิดหลังห้องสัมภาษณ์นะครับผมนะแล้วก็ใกล้ตู้เซฟด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนเกิดแถวนี้หรือเปล่านะครับผมก็ โอเคครับเราก็ค่อยๆย่องนะครับผมเพราะเราเป็นปืนเคาะนะครับผมต้องอาศัยลูกหลอยนะครับผมนะปืนเคาะนะครับ SVD นะครับ เจาะที่ใช้ก็เป็นเจาะ5นะครับผม ก็เหมือนจะได้ยินเสียง บอทนะครับยิงใครไม่รู้นะครับแถวๆนี้เนี่ย แต่ตอนนี้เงียบกิ๊บเลยนะครับมี RPK นะครับอยู่ห้องพยาบาลแถวๆสำนักงานนะครับ มีบอทครับผมมีบอทนอนตายแสดงว่ามีคนนะครับอยู่ประมาณ นะครับห้องสมุดนะครับผมนะ มีคนนะครับ ต้องระมัดระวังนะฮะ นั่นไงคนดูคน
Go. Go.
นี่ไงเรียบร้อยครับ1ศพครับผม ได้1ศพแล้วเนี่ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงคานนะครับ ผมได้ยินเสียงคานนะ เหมือนว่าจะได้ยินเสียงคานอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย ไม่รู้ข้างล่างหรือข้างบนนะครับได้ยินเสียงคาน ได้ยินเสียงคานจริงๆนะ เอาระเบิดไปกินปะ นอนอยู่หรือเปล่าไอ้หนุ่ม หุยโดนสะเก็ดตัวเองฮะ ไม่ตายเถอะ โดนสะเก็ดระเบิดตัวเองมันอยู่ไหนวะคนดู เอ้ย นี่แน่ เอ้ยเกือบตายให้ตายเถอะโรบิน เดี๋ยวเรามาดูศพนี้ก่อนนะครับว่าเขาเล่นเป็นปืนอะไรนะ บอท นี่ไงบอทเวน เขาเล่นเป็นในเวกเตอร์นะ นั่งงมของนี่เสียวมากเลยนะครับเสียวโดนหลอยนะฮะ ให้ตายเถอะเดี๋ยวเรา นับรูดกระสุนบอทต่อนะครับผม โอเค ศพนี้ เซต5นะครับผมปืน MK เฮ้ย ได้ยินเสียงกระโดด อยู่ตรงไหนวะคนดู เอาระเบิดเช็คไป เนี่ยได้ยินโซนเนี้ยเสียงกระโดด โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดนะครับทางออกโกดังเนาะระบายคนออกนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวโดนดัก โอเค มาครับก็มาเปิดนะฮะ สวิตช์กดออกนะครับโกดังนะครับผม มาแล้วเราก็มานะครับเปิดนะออกกันเลยดีกว่านะครับทางหน้าล็อบบี้นะครับผม นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราปาระเบิดหลอกนะครับหรือขาไก่นะครับระเบิดหลอกไว้นะครับถ้าเกิดมีศัตรูมาก็จะทำให้ศัตรูสับสนนะครับ นะ ก็รอดหลายครั้งนะครับถ้าเกิดเรามีขาไก่นะโอกาสรอดสูงนะครับ ขาไก่ช่วยนะครับ ช่วยให้ เรารอดได้นะครับผม เพื่อนก็มานะครับผม นะโอเค นะครับ ตอนนี้นะครับออกเกือบ500,000นะครับผมโอเค เหมือนว่าจะมีคนอยู่ห้องมืดนะ
ห้องแดงตัวหนึ่งห้องแดงตัวหนึ่งเล่นเลย
โอ้ยิงไม่ตายอะไรเพื่อน
ให้หน่อยเพื่อนสองเก็บ
ยิงไม่ตายไม่ไหวเลย
ตัวห้องแดงให้หน่อยเพื่อน
ไม่ได้เลยลูกกระจอกเนี่ย
สวย
โอ้ยเอาว่ะเพื่อนเก็บไปแล้วฮะ
ห้องแดงแตกเพื่อนเก็บไปแล้ว
สุดยอดเลยสุดยอดเลย มีอีกหรือเปล่า
แต่ว่าขอดูหน้ามึงหน่อย
ต้องเช็ครอบๆก่อนนะครับ
ตัวห้องแดง
เช็ครอบ
เอ้าห้องแดงหาย
ๆมีหรือเปล่าวะคนดู โอเค
เจอมีอีกมันไม่มีแค่นั้นผมรู้ เอาแล้วเพื่อนจะเล่นเหรอพี่เพื่อนจะเล่นแล้ว วิ่งเพื่อนจะเล่น
เฮ้ย ยิงใคร
กูยิงตาย
ยิงใคร
กูยิงคนตายคนหนึ่ง กูยิงตายตัวหนึ่ง
เอาแล้วกูวิ่งผ่านมาได้ไงวะ เอาดีๆวิ่งผ่านมาเฉย
กูเฮดโฟ เฮดโฟเหรอ กูได้เฮดโฟ
มันต้องมีอีกแน่ๆแหละคอนโด
ไอ้บูไม่ใช่เฮดโฟ ลองตายกันเลยฟูอย่าเก็บเฮดโฟมึง
เฮ้ยไอ้นี่นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งฮะ -1
สวยตะจัก
เราต้องเช็คแถวนี้นะครับ ไม่รู้เขามีเพื่อนอยู่หรือเปล่านะครับ
เอาระเบิดเอาระเบิดเปล่า
ต้องเช็คนะฮะ เฮ้ยมีศพฟรีฮะคนดู
วางระเบิดก่อน
มีศพฟรีครับ
วางระเบิดระเบิดก่อน
มีศพฟรี
ระเบิดก่อน
ผมว่ามีตัวอยู่แถวๆนี้แหละ
ระเบิดก่อน ระเบิดก่อน
อันนี้บอท โอเค เฮ้ย เอา โดนยิงตรงไหนอะ โอเคอยู่หลังอยู่ด้านหลัง ไอ้นี่ ซุ่มอยู่นี่เหรอซุ่มอยู่นี่เหรอ ซุ่มนะเราอะ ตัวนี้ใครยิงวะฟอ เฮ้ย อันนี้ศพฟรีฮะ หวานเจี๊ยบเลยศพฟรี นี่เล่นเป็นปืน MPX นะครับกับ USAT นะครับ
เพื่อนตายไหมเพื่อนตายหรือเพื่อนรอด เพื่อนตายหรือเพื่อนรอด
เดี๋ยวผมเก็บ MK ผมไปเล่นตาต่อไปด้วยนะครับ โอเค
บอกพี่ลงเพื่อน
โอเค ได้เวลาออกครับผม จังหวะนี้ไม่รู้จะมีแก๊งปาระเบิดหรือเปล่านะครับ เหมือนว่าจะได้ยินเสียงวิ่งนะครับทางปั๊มน้ำ นะครับ เดี๋ยวเรากินยาแก้ปวด โอเค เฮ้ย เอาเพื่อนผมตาย เพื่อนผมตายอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงบันไดทางขึ้นหน้าลิฟต์ เดี๋ยวรอเขามานะครับ เขาปาระเบิดเช็คแล้ว เขาวิ่งมาแล้วฮะคนดู เสร็จกูแน่ นี่เรียบร้อยครับหนึ่งศพ หวานเจี๊ยบ มีอีกหรือเปล่าครับ เราต้องเช็คดีๆนะครับ มีเพื่อนเขาหรือเปล่า ต้องเช็ค ต้องรอบคอบนะครับแมปนี้นี่ก็คือ ต้องระมัดระวังนะครับผม ต้องระมัดระวัง โอเค เราดึงปืนนะครับ โอเค X X X โอเคเราได้กำไรแล้วเดี๋ยวเราจะกดออกเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเราเช็คตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะมีคนดัก นะครับ เหมือนเดิมครับปาระเบิดหลอกนะครับหรือระเบิดขาไก่นะครับเอาไว้หลอกล่อศัตรูนะเวลาศัตรูมาก็จะได้ไขว้เขวนะครับ นี่ปืนสวย เฮ้ย มีคนโดดมาครับ คนดู นี่แก๊งปาระเบิดนี่ว่ะไอ้พวกนี้ แก๊งปาระเบิดว่ะคนดูโอ้โห ไอ้งามไส้ เฮ้ยอย่าค้างเฮ้ยอย่าค้าง นี่ไงไอ้บักฮา นี่ไง ปาระเบิดเหรอแก๊งปาระเบิดเหรอ เอ้ยรู้จัก Jakkaphat หรือเปล่าไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเรามาดูปืนที่ผมยิงได้นะครับ สองตัวท้าย นะฮะ